บุ๊กแชร์เพราะอะไรช่วงนี้ทุกคนน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่บุ๊กคือเรื่องของความสับความหุ่นที่หันมาดูแลตัวเองออกกำลังกาย
ใช่
แล้วมันเห็นได้ชัดมากพี่บุ๊กกล้าแต่งตัวเยอะ
เออ
ทำอะไรบ้างอะคะ
ขึ้นมาก ขอดูหุ่นได้ไหมดูสิ
อ่ะได้เดี๋ยวจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิตเราเปลี่ยนนอกจากหน้าสวยแล้วสุขภาพ
อืมนี่นี่นี่ โอ้โห
ดูดิ
ก็ต้องดีเราก็ต้องดูแลรูปร่าง กายของเราให้ดีถูกต้องไหมในการเลือกกินอาหารที่ดีออกกำลังกายที่ดีเนี่ยเห็นไหมฮะอย่างที่บุโกะบอกจริงๆแล้วเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจตัวบุโกะเองก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายจะหน้าสวยอย่างเดียวแต่สุขภาพไม่ดีก็ไม่ได้เพราะ
เออ อือหือ ใช่ เนาะ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายในการดูแลตัวเราเองเนี่ยก็คืออยากให้มีรูปร่างที่เข้าที่หนึ่งนอกจากการเลือกการกินแล้วการออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีด้วย
ค่ะ
อ่า
อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่า
อ่า นี่กำลังใจก็ต้องออกใช่ไหม
บุโกะอ่ะเป็นคนที่ทำงานเยอะ
ค่ะวิ่งงาน
นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตในการทำงานเยอะมากๆ
เธอวิ่งงานเยอะมากพี่บุ๊ก
ใช่เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราจะกินอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเราจะใช้ชีวิตเนี่ยปกติส่วนใหญ่อยู่ที่กองละคร
อืม
กองถ่ายแล้วก็ในรถ
มันเลือกไม่ได้
ใช่เราเลือกกินไม่
อืม
จริงไหมเวลาเราไปกองเราจะแบบพี่คะขออนุญาตอันนี้ไม่เขา
ได้ ไม่ได้
จัดอะไรแล้ว
มีอะไรเราก็ต้องรีบกินเพราะว่าเราต้องไปรีบเข้าฉากไง
ถูก
ใช่
อ่า
ต้องในแต่ละวันอย่างที่บอกนะว่าเราก็เลือกกินไม่ได้เวลาเขาเตรียมอะไรให้มาเราก็ต้องกิน
อืม
รวมถึงนะ
อืม
เวลาที่เรากินในแต่ละอย่างเนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมติว่าเรากินแล้วเนี่ย
อืม
ในแต่ละวันหนึ่งเราคือกินน้ำน้อย
อันเนี้ย
สองคือ เวลาเรากินเนี่ยเราจะไปถ่ายรายการอาหารอย่างเงี้ย เราก็อยากกินของอร่อยพอ
อืม
พี่บุ๊ก
กินของอร่อยกินของเยอะแล้วน้ำก็กินน้อยสังเกตไหมที่ทานแต่ละอย่างเนี่ยไม่มีผักเลย
อืม
ไม่ค่อยมีผลไม้เลยเพราะฉะนั้นระบบขับถ่ายของเรานี่นะ
อืม
มันไม่ดี
อืม
คือ
จริง
เวลากินเข้าไปเยอะๆร่างกายเราก็อึดอัด
ใช่
พุงป่อง
ใช่
ที่สำคัญนะมันตามมาหมดเลยนะเวลาที่เราระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยอย่างที่บุโกะเคยนะ เคยไม่ถ่าย5วันแพทคุณผู้ชืม
อ ม
สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมคือหนึ่งคือมีกลิ่นปาก
อืม
กลิ่นตัวอึดอัดใส่เสื้อผ้าไม่สวย
ตัวบวม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือได้เห็นได้ชัดเลยนะก็คือคนรอบข้างทักเลยว่าทำไมดูแบบ ดูสุขภาพไม่ดีผิวพรรณ
คือดูไม่สดใสอ่ะ
คือข้างในเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เคลียร์ของเสีย ดังนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลมาสู่ภายนอก ดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามนะที่จะออกกำลังกาย
ใช่แพทเห็น
พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบ5หมู่
พี่บุ๊กออกกำลังกาย
ทำทุกอย่างเพื่อให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยบุโกะอ่ะมันไม่ได้กินอย่างเดียวนะมันออกกำลังกายด้วยเพราะอย่างที่พี่บอกไงว่าเราจะต้องมี วินัย
แต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะกลับมาที่ปัญหาว่าแล้วพี่บุ๊กเคลียร์ยังไงกับไอ้สิ่งที่กินเข้าไปแล้วมันไม่ออกอ่ะ
อืม
นี่แหละค่ะบุโกะก็ต้องมีตัวช่วยให้ดีนะในการดูแลรูปร่างอย่างที่บุโกะบอกเลยก็มีผลิตภัณฑ์นะฮะเสริมอาหารที่ดูแลควบคู่นั่นก็คือ glowx Fiber Fit
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดทำไมบุโกะถึงเลือกกิน glowx Fiber Fit
เนี่ยนะนี่
บุโกะกินมาแล้ว4เดือนนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือเป็นของ Dr.Jill
อ่า
อืม
ซึ่งแบรนด์ Dr.Jill เนี่ยอยู่กับเรายาวนานมา 8 ปีเกือบ 10 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
และบุโกะยืนยันว่าบุโกะเป็นคนแรกที่กิน และสิ่งที่สำคัญก็คือชื่อเสียงของเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยู่กับคนไทยมายาวนาน
ใช
มั่น่ใจแบรนด์เขาแหละ
แล้ว ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิต ผลงานวิจัยได้รับมาตรฐาน
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละที่บุโกะไว้ใจเวลาจะเอาอะไรเข้าปากก็แล้วแต่ 3 คือ
ส่วนประกอบหลักๆเขาเอามาจากไหนอ่ะ
ส่วนประกอบหลักๆนะคะนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลรูปร่าง และก็ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีไฟเบอร์ที่ได้รับจากผักผลไม้
แล้วทำไมน้องเขามีสองสีอ่ะ
อืม
ใช่ ต้องบอกก่อนอย่างนี้ก่อนที่จะไปดูสองสีต้องบอกก่อนว่า จริง ๆ แล้ว GoX Fiber Fit เนี่ย
อืม
มันเป็นตัวช่วยที่มีไฟเบอร์ เพราะว่าอะไรคะ มันมีสารสกัดจากผักผลไม้ 20 กว่าชนิดเลย มีอะไรบ้าง มีผงบรอกโคลี ผงกะหล่ำปี ผงมะละกอ และอื่นๆอีกมากมาย รวมกว่า 20 ชนิด นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ตัว GlowX Fiber Fit มี
อ๋อ
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ทำให้ร่างกายของเรามีระบบขับถ่าย และเคลียร์ของเสียได้ดี มีสองสี
อ่า
และก็ที่สำคัญ
ต่างกันยังไงอะสอง
ต่างกันยังไงเหรอคะ นี่สีแรกกล่องสีแดงนี้
จ้ะ
กล่องสีแดงนี่คืออะไรคะ Mixed Fruit Punch เป็นกลิ่นผลไม้
อ๋อ
อ๋อ
หอมอร่อย เวลาที่เราอยากจะทานผลไม้ แล้วก็มีรสชาติที่หวานหวานสดชื่นแบบผลไม้ อันนี้ตัวนี้เลย
คือจริงๆอ่ะผลลัพธ์อาจจะเหมือนกันถูกไหมเ
ใช
แต่ว่า
่
พียงแต่ว่ารสชาติบางคนชอบแบบเป็น
ต่างกันที่กลิ่นรสเหรอ
feel เลมอนสดชื่น
อ่ะ
อ่ะ
บางคนชอบกลิ่นผลไม้ fruity
ถ้าชอบเลมอนนี่เลยนะคะนี่เลมอน Manuka honey ตัวนี้จะได้มีความหวานอมเปรี้ยว
อ่า
รวมถึงที่บอก 2 ตัวนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมนะคะโฟเซเนจีสเนี่ยนะคะ ซึ่งอะไรคะฟังก่อนนวัตกรรมเนี่ยคือมันดีต่อเรามาก
คืออะไรอ่ะ
ๆ เลยก็คือเขารวบรวมไฟเบอร์แบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำมี 2 อย่างนะ มีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกรวบรวมนวัตกรรมรวบรวมเอาไว้ 4 อย่างเอาไว้ในกล่องเดียว
พี่บุ๊กทานยังไง
ง่ายๆเลยเวลาทานนะคะ 1 ซองในวันปกติก่อนนอนเลยฉีกชงใส่น้ำ 200 มิลลิลิตร
อ๋อ
กินก่อนนอน 1 ซอง แต่ว่าหลายคนอย่างบุโกะก็เป็น คุณผู้ชมเราเป็นสายปาร์ตี้ สายรีวิว สายอาหารบุฟเฟ่จัดเต็ม
อ่าฮะ
ถ้าเกิดจัดเต็มวันไหนก่อนนอนฉีกชง 2 ซองเลย
จบ
สองไปเลยก็ได้เหรอ
2 ซองเลยตื่นเช้ามาบุโกะพูดเลยนะคะ ว่าระบบขับถ่ายของคุณนี่นะคะ จะไม่มีการปวดบิดปวดท้อง เคลียร์ลำไส้สะอาด หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยและไม่กระปิดกระปอยในแต่ละวัน
อืม
เอาลองกินทำไง
มาเนี่ยโอ
อ่ะ
ลองกินโทร้หน่อยบอกเบอร์
วันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นเปิดตัววันนี้วันแรกเลยบุโกะเป็นพรีเซนเตอร์และไม่ใช่เป็นแค่พรีเซนเตอร์อย่างเดียว ทดลองกินมาแล้ว 4 เดือนถึงเห็นคุณภาพนะคะ วันนี้เป็นโปรเปิดตัวให้แบบจุกๆเลยคุณผู้ชมค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะอย่างที่บอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มเลยโทรกันเลยนะคะ @glowx @glowx นะคะ วันนี้ 2 กล่องนะคะ1แถม 1 ในราคา 890 บาท
อ่า
จากปกติ 1,780 บาท
ให้1แถม1นะ
วันนี้ให้ 1 แถม 1 ไปเลยในราคา 890 บาท จากปกติ 1,780 บาท คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เป็นโปรโมชั่นเปิดตัวเปิดแรงเลย บุโกะบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเราเนี่ย อย่างที่บอกว่ารับประทานอาหาร ทานผักน้อยผลไม้น้อย ตัวช่วยในแต่ละวันสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ add ไลน์เลยค่ะนะคะ glowx at ค่ะ glowx glowx หรือโทร สามารถสั่งได้เลยตอนนี้
มันราคาค่อนข้างเกินครึ่ง
ดี
ลดให้เยอะวันนี้
ก็เลย ให้ว่าคนหนึ่งโทรมาได้ไม่เกิน3ชุด
ถูกต้อง
จำกัด เหรอคะ
แม่จากเท่าไหร่อ่ะ
ถูกต้อง
1,700 อ่ะ
เหลือ
890
1,780 ปกติ วันนี้ 1 แถม 1 ในราคา
ลด
890 บาท
50ลดเกือบ
ลด
ใช
60%
เยอะเพ่ราะฉะนั้นเขาเลยจำกัดนิดนึงนะคะ
ให้คนละ
ต้องรีบโทรรีบโทร
3 ชุดเท่านั้นนะคะ ให้กับสายละ 3 ชุดเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบๆโทรมาใน 5 นาทีนี้นะคะ glowx นะ @glowx glowx ถ้าอะไรไม่ดีบุโกะไม่เอาเข้าปากแน่นอน เพราะบุโกะไม่เอาชื่อเสียง 12 ปีมาโยนทิ้งแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้เป็นการเปิดตัววันแรกในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองรายการที่บุโกะรัก เพราะฉะนั้นเรื่องราวสุขภาพดีเรามอบต่อให้กันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะรีบโทรนะโปรนี้คือ1แถม
ใช่ค่ะ
นางลด
ถูก
1 ลดเยอะ
เยอะนางลดเยอะ
890 จากปกติ 1,780 บาท เพราะฉะนั้นรีบโทรเลย